คะ นิดนึงนะคะให้ระบบเขา ทำการ เอาเอ่อ input นะคะไม่ว่าภาพหรือเสียงเราเข้าไปในระบบนะคะเนาะ ค่ะ หน้าจอของเราเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะเนาะข้างบนนะคะก็จะมีการไลฟ์สดนะคะจะแสดงเวลาให้เราดูนะคะว่าเราไลฟ์ไปกี่นาทีแล้วนะคะแล้วก็ปัจจุบันมีคนดูอยู่เท่าไหร่นะคะเราได้ยอด
ทำไมไม่มี อ๋อนี่ไง
ไลฟ์เท่าไหร่แล้วนะคะแบบ
ไหน
ได้ละ
นี้เลยนะคะ
แต่ต้องใส่เสื้อนะมึงจะไปถอดเสื้อไม่ได้นะ
แล้วเราก็ในระหว่างนี้นะคะเราก็สามารถ
ไหน
stream ว่า พูดได้เลยนะคะอ่านคอมเมนต์นะคะนี่นะคะก็
พูดเลย นี่ไงสุดแล้ว
คือตามนี้เลยนะคะคอมเมนต์ก็จะเด้งขึ้นมาด้านหน้านะคะเนาะถ้ามา
นี่ นี่สุด
สวัสดีครับ
คอมเมนต์นะคะเราก็จะเห็น นะคะ
อ้าว
ค่ะและในระหว่างที่เรา stream หรือว่าเราถ่ายทอดสดอยู่นะคะ
ไหน
เข้าไปดูดิ
มีเสียงอะไรรบกวนนะคะอาจจะเป็นเสียงเด็กหรือว่าเสียงอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็สามารถกดปุ่มที่เป็นเหมือนไมโครโฟนนะคะตรง
เข้าไปดู
ตรงกลางตรงนี้ที่วงกลมไว้นะคะเอ่อเพื่อที่จะปิดเสียงชั่วคราวได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเสียงหมดไปแล้วนะคะ
อ๋อสดอยู่
ใช่ปะโอเคได้แล้วง่ายมาก
เนาะ เสียง รบกวนหมดไปแล้วเราค่อยเปิดไมค์อีกครั้งนะคะ
เอา เปิดเข้าไปดิ
แล้วก็จะมีปุ่มแชร์นะคะให้ด้วยเนาะถ้าเราเกิดว่าเราอยากแชร์นะคะเป็นลูกศรตรงนี้นะคะเราก็สามารถแชร์ไปที่ไลน์
เปิดเข้าไปดู
ได้เลย
พอแล้วลบ
เนาะ
ปิดกล้อง
ค่ะสุดท้ายนะคะถ้าเราไลฟ์เสร็จแล้วนะ
สิ้นสุดแล้ว
สิ้นสุด
คะเนาะเราจะสิ้นสุดการไลฟ์นะคะเราก็กดปุ่มตรงสิ้นสุดการ stream ได้เลยนะคะแล้วก็วิดีโอนะคะที่เรา
เอาปิดยัง
stream มาทั้งหมดนะคะก็จะอัปโหลดไปอยู่ในช่องของเรานะคะเนาะพอกดสิ้นสุดการ stream ปุ๊บนะคะก็จะมีปุ่มขึ้นมาถามเราอีกนะคะว่าเราแน่ใจว่า
คนดูอยู่ขณะนี้สามคน
นะคะเราก็กดสิ้นสุดนะคะหรือว่าตกลงนะคะ ก็เป็นอันว่าจบ
ปิดเน็ตเลย
นะคะ
ไม่ออก
ค่ะอันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ
เน็ต
อ๋อสิ้นสุดอ๋อ
สำหรับ การไลฟ์